สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News เช้านี้นะครับ เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับรุ่น Suzuki นะครับ Gixxer หรือ Gix 250 SF นะครับในพิกัด 250cc ในปีและสี 2023 นะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมเฉพาะกลุ่มนะครับ ซึ่งในไทยตอนนี้ไม่มีให้จอง ไม่มีให้ซื้อแล้วนะครับผมก็รุ่นนี้นะครับ ได้พัฒนาจากรุ่นพี่นะครับ GSX 750R ซึ่งเป็น Oil Cooler รุ่นใหญ่ของทาง Suzuki นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็น Oil Cooling System นะครับ 1 สูบนะครับ Gixxer ได้ CC ที่ 249cc นะครับ 4 วาล์วนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 26 pH นะครับผมตัวนี้ได้ความเบา ความคล่องตัว ความแรงที่ต้นกลางดีมากครับเพื่อนๆ ตัวนี้ผมให้เต็มที่เดิมๆเลยนะครับ 150 บวกแน่นอนนะครับ รุ่นนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมาก นอกจากชุดสี fairing นะครับ แล้วก็ค่าไอเสียของปี 2020 นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับจักรยานยนต์ของทาง Suzuki นะครับ ก็จะมีตัว SX นะครับ 250 นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกับตัว Gixxer 250 นะครับ ที่กำลังจะเข้ามาในไทยตอนนี้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ